สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับเราก็ไปดูเรื่องปั๊มสามสูบมาค่อนข้างหลายคลิปนะครับวันนี้เดี๋ยวมา คุยกันถึงเรื่องปั๊มส่งสูงกันบ้างนะครับถ้าเราเติมน้ำมันนะครับเบนซินนะครับประมาณประมาณ หกร้อยบาท ในระยะเวลาสามชั่วโมงนะครับกับปริมาณน้ำ โดยประมาณด้วยประมาณ เกือบเกือบสองแสนลิตรนะครับ ผมถือว่าคุ้มนะครับถือว่าคุ้มถือว่า เป็นการทำเวลาอันรวดเร็วนะครับมันไม่ต้องเสียเวลาเยอะนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปั๊มแรงดันสูงนะครับที่ส่งแนวดิ่งได้หนึ่งร้อยเมตรนะครับแล้วแต่อัตราการเร่งรอบด้วยนะครับถ้าเร่งสุดนะครับ เฉลี่ยน้ำมันหกร้อยบาทนะครับกับประมาณระยะเวลาสามชั่วโมงนะครับได้น้ำประมาณเกือบสองแสนลิตรนะครับถือว่าคุ้มนะครับถือว่าคุ้มตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับขนาดสิบห้าแรงม้านะครับสตาร์ทด้วยกุญแจสตาร์ทนะครับอ่าเป็นปั๊มเหมาะสำหรับส่งขึ้นเนินนะครับแต่เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับทีนี้เพื่อนๆหลายๆท่านบางทีก็อาจจะไม่กล้าใช้นะครับเพราะว่ากลัวกลัวมันกินน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับแต่สำหรับผมนะครับถ้าเหมือนเรา หิ้วน้ำขึ้นเขาคนเดียวนะครับกับเราหิ้วน้ำขึ้นเขาไปทีละสิบคนนะครับครั้งละสิบคนในระยะเวลาที่รวดเร็วกว่านะครับผมก็ถือว่ามันก็โอเคนะครับไม่มีปัญหาอะไรมากนะครับตัวนี้เป็นปั๊มชนิด ใบพัดพิเศษนะครับที่ออกแบบมาเพื่อ ผลักน้ำดันน้ำไปข้างหน้านะครับมันจะไม่หมุนวนกับที่นะครับมันจะดันไปข้างหน้าเดี๋ยวผมแกะดูนะครับ ดูนะครับ ตัวนี้ก็จะใส่แบบคล้ายๆ เหมือนตัวล็อกสูญญากาศนะครับ เพื่อให้มันรีดน้ำได้เยอะที่สุดนะครับดูนะครับมันจะวงแคบมากนะมองแทบไม่เห็นนะครับใบพัดนะครับ เพื่อให้มันรีดน้ำ ดูดน้ำได้เร็วนะครับแล้วก็ ดันน้ำทางท่อออกนะครับได้รวดเร็วนะครับอ่าดูนะครับด้านในนะครับ ด้านในโขงปั๊มก็จะเป็นเหล็กหล่อนะครับค่อนข้างดีเยี่ยมนะครับหนักมากนะครับตัวนี้หกสิบ หกสิบกว่ากิโลครับหกสิบกว่ากิโลนะครับ อ่าความสูงของแท่นนะครับอ่าห้าสิบกว่าเซนไหมเดี๋ยวเดี๋ยวผมอ่าอ่าสลับเม็ดนะดึงให้ดูนะครับ ความสูงนะครับตัวปั๊มนะครับรวมรวมโครงตัวเครื่องนะครับก็อยู่ที่อ่าพอดีเลยครับหกสิบเซนติเมตรนะครับ หกสิบเซนติเมตรนะครับแล้วก็หน้ากว้างก็จะอยู่ที่นะครับ หน้ากว้างก็หกสิบนะครับหกสิบคูณหกสิบนะครับ หกสิบคูณหกสิบน้ำหนักก็อยู่ที่หกสิบกว่ากิโลนะครับหกสิบกว่ากิโลนะครับเครื่องยนต์ก็จะเป็นเบนซินสิบห้าแรงม้านะครับสตาร์ทด้วยกุญแจหรือถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีแรงเยอะๆก็ดึงก็ได้ครับไม่ต้องใช้กุญแจนะครับดึงกับมือก็ได้นะมันไม่หนักเท่าไหร่นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่คิดว่า ระหว่างเบนซินกับดีเซลนะครับผมก็แนะแนะให้แล้วแต่นะแล้วแต่เลือกแต่สำหรับผม ผมจบเอาที่ความแรงดีกว่าครับเอาที่ตัวไหนเร็วที่สุดผมก็จะเอาตัวนั้นนะครับถ้าสองแสนลิตร กับสามชั่วโมงนะครับแลกกับน้ำมันเบนซินประมาณหกร้อยบาทผมก็เอาหกร้อยบาทดีกว่านะครับแต่ถ้าอยากจะได้อึดๆนะครับ อึดๆก็เป็นดีเซลไม่ว่ากันนะครับ แต่ตัวนี้อยู่ที่ สามพันหกร้อย รอบนะครับรอบตัวเครื่องนะครับในกรณีเร่งสุดนะครับ สามพันหกร้อย รอบถือว่า ถือว่าผ่านนะครับถือว่าผ่านไม่มีปัญหานะครับกับปริมาณน้ำที่เราต้องการอยากใช้ครับอยากใช้นะครับก็โดยประมาณนะครับสามชั่วโมงนะครับก็เกือบเกือบสองแสนลิตรนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่อ่า ต้องการปั๊มแบบไม่ว่าจะเป็นเบนซินดีเซลนะครับหรือสามใบพัด ห้าใบพัดปั๊มตัวหนอนนะครับติดต่อมาได้นะครับที่ร้านปอเกษตรรุ่งเรืองนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง หก สี่ สาม เก้า สาม ห้า ห้านะครับสำหรับวันนี้นะครับก็สวัสดีครับ